บักนี่ไง
เจ้าเมื่อยเนาะพ่อเนาะเที่ยงแล้ว
นี่ก็หนักตายหามันเนาะ
กดได้บ่ล่ะ
เศร้าเมื่อยบ่ป๋า
บักบอย มึงแนมหน้ากูนี่กูฮู้เด้ว่ามึงสิเว้าหยัง
เว้าหยังป๋าผมบ่ทันได้เว้าอีหยังอยู่ ผมมานี่เห็นเจ้าย่างมาผมก็เลยถามว่าเจ้ามาเศร้าเมื่อยบ่
มึงว่ากูแขวว่องแม่นบ่
ผมบ่ทันได้ว่าหยังอยู่ดิป๋า แม่นบ่จำปี
เออเราพันได้ว่าอย่างเดียวพ่อ
บ่ว่ามันก็ต้องคิดล่ะ
ผมบ่ได้ว่าบ่ได้คิด บ่ได้มีหยังนี่ ก็แค่ถามว่าเจ้ามาเศร้าเมื่อยบ่
บัว มึงย่างมาจะพูดกูแนมหน้ามึงมึงยิ้ม มึงหัวเราะกูกูรู้ว่ามึงต้องว่ากูแขวว่อง
ผมบ่ได้หัวล้อบ่ได้ว่าบ่ได้คิดหยังนี่ป๋า ไผสิกล้าล้อเล่นกับผู้ใหญ่ไผสิมาเว้าให้ผู้ใหญ่เด้อนะน้อจำปี
แม่นได้อละพ่อเนาะเอื้อย
แม่น ผัวค่อยมันมีหันได้เว้าผัวจักความหนึงอยู่
มึงเห็นหน้ากู มึงก็ฮู้แล้วว่ากูแขวว่อง
ข่อยบ่ได้เว้าบ่ได้ว่าข่อยบ่ได้คิดข่อยบ่ได้สนใจ ข่อยบ่ได้คิดหยัง ข่อยเห็นเจ้ามาข่อยก็ถามว่าเจ้ามาเศร้าเมื่อยบ่
บ่แม่น มึงบ่ปากมึงบ่เว้า มึงก็ต้องรู้สึกว่ากูแขวว่อง
โอ้ยพ่อใหญ่อันนี้ ข่อยบ่ได้เว้าข่อยบ่ได้คิด ยังสิมาให้ข่อยรู้สึกอีกอยู่ ที่เจ้าเว้ามาทั้งหมดนี่ ข่อยบ่ได้คิดหยัง ข่อยบ่ได้เว้าว่าเจ้าแขวว่อง
นั่น มึงเว้าแล้ว มึงเตรียมปากไว้เลย
ว้าย โว้ย ก็เจ้าเป็นคนว่าผมคิด ผมเว้าผมหัวเราะผมรู้สึก พ่อใหญ่แขวว่อง
นั่นบักเนามึงเอ้ย กูรู้สึกได้ว่ามึงต้องเว้า อัน
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำสลายแดง 089 422 3471 ส่งฮอดบ้าน